สวัสดีครับพบกับรายการคลิกทีวีวันนี้เราจะมาเล่นเกม Slime Rancher กันนะครับโอ้โหตอนนี้เน็ตกระตุกสุดๆเลยเอ๊ะ ไม่ใช่เน็ตดิภาพมันกระตุกกระตุก หรือว่ามันกระตุกก็เพราะมีตัวเยอะเกินไป ไม่ทราบครับ มาหาไก่โดยเฉพาะ โอเค ไปก่อนก็แล้วกัน ไม่ วิ่ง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  วิ่ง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 เพื่ออะไร นั่นสิ วิ่ง มีตัวขยะสังคมอยู่แถวนี้ด้วย โอเคดูดมันมาเลย
นี่คือถ่ายหนังเหรอ เอ้ย ถ่ายเกมเหรอ
ค่อยๆดูดไปทีละตัว โอเค
มีพอร์ตด้วยไหมพอร์ต
เอาล่ะ
สีชมพู
รู้แล้วพอร์ตพี่เก็บเอาไว้แต่ขอ พี่จะเลี้ยงสลัมชมพู
จริงดิ
เลี้ยงไว้
โอ้โห เป็นครั้งแรกหรือเปล่าเนี่ยที่เราเห็นไปเนี่ย
เลี้ยงไว้ทำเพื่อ วิธีกำจัดสลามชมพูแบบง่ายๆอะไร
เดี๋ยว การดูมีประโยชน์อีกอย่างเลย
ยังไม่อยากเลี้ยงไง
เนี่ยมันจะมีภาพด้วยภาพสวยขึ้นด้วย ให้มันบอกด้วยว่ามันจะเอาเนี่ย ฟาร์มการ์เด้นเอาไปทำอะไร
ลืมตัว
จะเอามาทำอะไรถามคำหนึ่ง
ปลูกแครอท
What the fuck เนี่ยช่องมันก็จะเปลี่ยนไปด้วย ราคามันก็จะตกลงด้วย
ตอนแรกก็จะเลี้ยงไก่ไง แต่กลายเป็นว่า กินไหม มันไม่กินเหรอ
อืม ทำไมมันขยับไป
แล้วมันจะทำอะไรได้อะ
คือแค่เราเอาง่ายอ่ะ คือมีคำหนึ่งเนี่ยจะบอกกับนะ
อะไร
เอามาทำเพื่อ
ไม่กินอะไรอ่ะ
มากิน heartbeat
แล้วพี่จะไปหาจากไหนอ่ะ
หาทำเพื่อ
คือ ดูด
หรือมันไม่กินปีโป่ง มันไม่มีอะไรที่ซามบูไม่ชอบอ่ะมันกินทุกอย่างซามบู เคยง่ายไอตัวแชมพูตัวใหญ่น่ะ คือมันโชคดีตรงที่ว่ามันทำ
ทำเพื่อ
มากินทุกอย่างมาเลยหาวัตถุดิบง่ายหน่อยในการ
โอเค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 
ไม่กินเดียวไม่กิน
ไม่กินไม่กินกิวกินไปเลย
พี่ไม่กินเอาไปให้อาม่าไป คือมันไม่กินตัวอะไรเลยนอกจากอาหาร รีบไปหาอะไรมาให้กันเลยเหรอเอ้ยไปโปะฟุตอยู่ข้างบน มันออกพอร์ตสองพอร์ตอะพี่ไอ้มันก็ยิ่งดีเลยนะ
มันเห็นแครอท
นะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
แครอท
ใช่
เอ้ยเอามันลงไปได้เอามันลงไป คนของที่มันกินที่มันเป็นสีชมพูมาเลยทำให้ มันกินได้ทุกอย่าง ที่ผมมัน อุ๊แล้วทางมันก็มีประโยชน์ตรงนี้แหละพี่ แต่การพูดสลันที่เราคิดว่า เอ้ยหนีเลยหนีเลยอ่ะ
ลากเท้าเข้าไปในถ้ำเมื่อกี้ได้ไหม
ได้แต่มันจะเกิดมาแค่แป๊บเดียวดิ
แล้วมันจะกินไอ้ตัวแสงวะ
มันกินทุกอย่างนะ ดูพอ เอากลับบ้านกันไม่ใช่ว่ามันหนีไปแล้วนะ
หนีไปก็ช่างมันดิเพราะพี่ยังไม่ได้ทำอะไรกับสวนเลย
มันได้สองพอร์ตในไปแล้ว
อะไรนะ
ไอ้สลามพวกผสมอ่ะมันจะได้ทั้งสองพอร์ตเลยสมมติเนาะฮันนี่ไปผสมกับระเบิด
ดูแล้ว
มันก็ได้ทั้งฮันนี่และระเบิด
คิดว่าเรื่องแค่นี้พี่ไม่รู้เลยไง
ใช่
โอ้ อะไรวะเนี่ย
พวกหนูรู้แล้วหนูแค่ไม่น่าคิดได้ ทำไมพอร์ตแถวนี้เยอะจัง กลับบ้านเถอะกลับบ้านเร็วจะเอาสลามมันแถมแบบก็ไม่มีประโยชน์แล้วก็
ไปทรมานมันไงให้สลามพี่กิน
แล้วมันก็จะกลายเป็นทานเนี่ยนะ ไอ้ดาวนี่ที่ว่านี่ก็คือจุด save บ้านเผื่อไปลืมมันเลยตั้งไว้ค่ะ
เออ
มันเราจะไปกินแล้ว พ่อครับขอบคุณครับที่ทำให้ผมรวมร่างกัน คุณพ่อคิดถูกแล้วผมได้สองพอร์ตแน่ คุณพ่อคิดถูกแล้วครับที่เลี้ยงผม
ไม่ต้องพาก
สวัสดีครับ อย่างโคตรแบวเลยย้ายเก็บไว้อันหนึ่งนะเหลือไว้อันนึงจะได้ปลูกผักให้มันกิน หยุดก่อนพี่ไอ้
เออ
ไปให้สลามชมพูยักษ์ดีกว่ามันคุ้มกว่าเยอะเลย
ขายของก็ดี บ้านเราจะได้รวย
หนูคิดว่าน่าจะรวยแล้วแหละราคามันขึ้นเลย8 บาท อันเดียวคุ้มแล้วบาทไปกันเอ้ยเพิ่งหยุดก่อน
โอ้ อะไร
ไปปลูกแครอท
ก็ได้ก็ได้ ปิกกับฟุตมันก็กินไม่ใช่เหรอ
ภารกิจ ใช่ไงแต่ปลูกแครอทมันชอบกินมากกว่า ถึงแม้แป๊บ เฮ้ยแพรลงไหม แพรลงไหม
อะไร
มีครั้งหนึ่งอ่ะพี่กันอ่ะบอกว่ามีแมงกอดดีมากๆ
กันเนอริซึมเหรอครับ พี่กันกันเนอริซึมนั่นเอง
ทำแล้วมันแล้วพี่กันก็ คืออย่างเรารู้สึกเหมือนเร็วกว่านักแคสเกมคนอื่นๆเลยปกตินักแคสเกมจะไม่ค่อยสังเกตจากคนอื่นอะไรมากแต่เรานี่แบบรู้ลึก
ศึกษามาก่อนไง
ศึกษามาก่อน
ไม่ใช่หรอกเล่นเวอร์ชันก่อน
คือแบบจบเร็วเลยจบเร็วมาก คือเราจบเร็ว
เมื่อไหร่จะอิ่มวะเนี่ย
แล้วเรื่องแบบถ้ายิ่งเวลามันยิ่งย่อยเร็วขึ้นนะ
คือยังไง
คืออาหารที่มันก็ต้องเหมือนกับป้อนใหม่หมดเลย มันมีการย่อย
แบบนั้นก็ซวยดิ
ใช่ไงสวย คือพออัปเดตนั้นที่ผมไม่ค่อยอยากอัปเดตก็เพราะว่า มันมีระบบการย่อยด้วยสิ
เกลียดการย่อยที่สุดเลย
หนูก็เกลียด
เออ โอ้โน
พอร์ตก็
เครียดเลย พอดหาง่ายแล้ว
ทำไมมันกระโดดสูงออกมาได้เลย เอาไปทิ้งได้แล้วมั้ง
มันจะฆ่าพี่แน่เลยมันกลายเป็นสลามกูดไปแล้วนะ
ไม่ใช่แล้วมันไม่ได้กินอะไรเฮ้ยแค่รอดเอาไปให้สลามตัวชมพูยักษ์เลย ไม่ต้องไปสนใจสลามชมพู เพราะตอนนี้รีบไปเปิดโลกใหม่เถอะ
เพราะพี่เบื่อพี่ไม่ชอบสลามสโตนเท่าไหร่พี่ไม่ถูกกับมันหน่อย
พี่อัปเดตช่องใส่ของก่อนดิ
ไม่ต้องหรอก
ยังไงก็เอากันอ่ะ
อ้าวมีของ
พี่ไอเซิร์ฟใหม่หนูแบบคนดีมากเลยอ่ะ
ทำไม
คือหนูพอเจอปีโปกมันเอ้ยไม่ใช่ดิโบโกฟุตนี่จะเรียกว่าไงเดีย พอหนูเจอปุ๊บซานชมพูมันเอื้อมไม่ถึงไงหนูหยิบดูมาแล้วมันก็หนูก็หยิบป้อนมันเลย
โอ้โหเป็นคนดีจริงๆน่ากระทืบ
เป็นไง อะไรนะ
โลกนี้ไม่มีปลาเหรอ
ไม่มีปากแบบก็นั่นมันโลกของสลามอ่ะ
อ้าว มาเจอพอดีเลย
โชคดีไปยิงเลยเริ่มจาก แครอท
ตัวมันใหญ่น่าดูเลย โอ้เนย
เย้ ขี้นั่นต่อไป เพื่อชีวิตโซนเฮน ของโปรด ให้บรีบไอเคนเฟอร์ แล้วตอนนี้ได้ยังอ่ะ นั่นไงไงสลามคีเย้ ไปเปิดโลกของไอ้นี่ก่อนเปิดแค่มากเพราะเราเพิ่งเคยเจอ ตรงนี้ก็ได้ โตนเฮนของดี เอาแมวกลับไปด้วยก็ได้นะ
แม่มันกระโดดสูง
แต่ก็ไม่จำเป็นที่มันต้องใช้โยนแบบ I believe I can fly I believe I can fly
ไปเปิดสวนไก่ก่อน
เดี๋ยวก็ตกไปอีก <laughs> กุญแจหายไม่รู้ด้วยนะ
ก็จริง
ถ้าสอนขออัปเดตกุญแจหายนะเดี๋ยว
และกุญแจที่พี่กันเอาไปเอาที่ไหนอ่ะ
ไม่ใช่พี่กัน ยังไม่ตายเลยพอได้กุญแจที่พี่กันเพราะเราพี่กันระมัดระวัง ไปเปิดลูกแกมากก่อนดีกว่าเพราะเราเพิ่งเคยเจอ่
ไม กุญแจที่พี่กันเอาไปเปิดแกมมาอีกที่นึงไปเอาจากตัวอะไรอ่ะ
ไม่ใช่มันใช้ได้สองอันป่ะ ไม่รู้ดิลองไปเปิดกัน พร้อมแล้วใช่ไหมพี่ไฮ
มันใกล้อ่ะ
มันใกล้ไม่ต้องไปไกล
สปีดก่อน
ลุยเลย
เรามึงน้ำเล่นทำไมท่ออยู่นู่นปะโท
ชิโร่สีคราม เปิดได้ป่ะไม่แน่ใจนะ อาจจะ
เปิดได้แล้ว ประตูเอ๋ยต้องเปิดออก
ไม่แน่ใจนะว่าเป็นโลกของแกมาหรือเปล่า นี่ทางใหม่
โอ้โห
เดี๋ยวนะ
ไหนวะ
และพี่หนูเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามีทายแถวนี้ด้วย หนูเพิ่งรู้นะเนี่ย
กลับดีกว่า
เดี๋ยวเพิ่งแวะเราต้องไปดูโลกของแกมมาก่อน มันก็ไปรู้ของทาง
อันนี้น่าจะมีน้ำนะ
มันจะมีถ้ำหนึ่งอ่ะที่มันจะ มีไอตัวหนามอยู่อ่ะ
ให้ไก่ไม่อยากได้ไก่
มันจะมีแบบเหมือนตัวสีฟ้านะเคยเห็นปะมันเหมือนสีเงินตัวใหญ่ๆอ่ะ หนูคาดเดาไม่ผิดจริงๆด้วย
มีไว้ทำอะไร
มันจะเปิดออกมาแล้วมันจะไม่มีกุญแจ แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นเหมือนน้ำอะไรสักอย่างแม่น้ำโขงที่มีแค่ มันจะมีน้ำพุออนเซ็นที่มีสลามน้ำอยู่ แล้วก็เดินไปสักพักหนึ่งก็จะได้เจอกับแกมมา อันนี้ดูจากลุงพีนะไม่ได้ดูจากพี่กันดิซิมเพราะพี่กันเล่น
โอเค เชื่อถือได้หมดทุกคนเลย
แต่พี่กันเลิกทำแล้วไงพอทำอันนี้เจ็บจบ นั่นไงโลกของสลามชมพู
โอ้โน สลามน้ำ
ไม่ใช่สลามสโตนนะคะ
ไม่หมายถึงสลามน้ำอยู่ไหน
มันจะมีอยู่ตรงแม่น้ำอะแม่น้ำโขง หลบไปดิหลบไก่ออกไป
มาเพื่อเก็บไก่
อย่าเพิ่งเก็บไก่แล้วมาดู
เอาสโตนไปทิ้งดีกว่า
อ่ะ
สโตนหาง่าย
ขอเข้ามาอยู่โลกนี้โตนหาง่ายดีเลย และสลามลาวาก็เหมือน
มาฆ่าเองทำไมตรงนี้มีอะไรอ่ะ
น้ำพุร้อนออนเซ็น ที่เราจำได้ว่ามีสลามน้ำอยู่ นี่อัปเดตใหม่แล้วดูสลามน้ำน่ารักขึ้นตัวหยีๆสวัสดีครับเฮ้ยแพ้พอดน้ำไม่หยิบเหรอ รู้สึกเหมือนแม่น้ำแถวนี้
อ่ะมาแลกกัน
มา
<laughs> แลกกันแลกกัน
โคตรนาน แถวนี้จำได้ว่าพี่กันอ่ะเคยเจอสลามทองแถวนี้เยอะมากๆไอ้ไม่ใช่หนึ่งลงพี เอาข้ามไปอีกนิดนึงแบบแต่มันจะเหมือนต้องใช้เจนนะ
ทำไมอ่ะ
ตรงนั้นแหละสลามแกมมานี่เพียบเลยตอนกลางคืน คือลองคิดดูถ้าแบทตกไปจะเกิดอะไรขึ้น คือ
ถอยกลับจะดีกว่า เก็บสลามน้ำแล้วกลับไปนี่เดี๋ยวกลับไปเพาะที่บ้าน
ไม่เอาสลามฮันนี่ไปเลยดิ ถ้าจะมีนะถ้ามีนะ
ถ้ามันมี แต่สลามน้ำมันออกพอร์ตง่ายอะ
ใช่ไงแต่ว่าเราจะไป แต่การอัปเดตครั้งนี้อาจจะทำให้สลามนั้นต้องหาของกินด้วยก็ได้นะ
เอาจริงดิ
หนูบอกว่าอาจจะ แต่ก็อาจจะไม่ ให้หาอะไรไปเพาะพันธุ์ที่บ้านดิ เอาสลามลาวากลับไปป่ะ
น่าสลามสโตนเบื่อ
ไม่ใช่หมายถึงสลามลาวาไป
ก็จะเอา
สลามภูเขาไฟ
คนอย่างละตัวแล้วกัน สลามว่ากินไก่ใช่ป่ะ
ไก่
อ่านงานงอกแล้ว
ทำไม
ไม่ชอบเลี้ยงไก่
ไก่เบ เดี๋ยวเพิ่งถอยหลังกลับก่อนเดี๋ยวเพิ่งแป๊บนึง
ทำไม
ขอไปดูอีกนิดนึงก่อน honey เดี๋ยวไปดูหน่อยว่ามี honey แบบลองขึ้นไปบนตรงนั้นดิ เผื่อมันจะเจอ honey honey ให้เฉาเธอ ไม่มี honey อ่ะ honey มันได้อยู่นะ honey เตะอันดับ3เลยของอันที่ขาย
แล้วลุงพีเอากุญแจที่ไหนมาเปิดตรงนั้น
ไม่รู้ เดี๋ยวเผื่อมีเนี่ยไม่ช่างเถอะไป ได้บูมสลามมาด้วยสลามระเบิด
น้ำราคานะค่าเลี้ยง
ประมาณ40มั้งไม่แน่ใจ
อ่ะหมายถึงอะไร
ไม่แน่ใจ
ไม่ใช่ขายนะ
อะ
พี่ไม่ได้เอาไปขายนะหมายถึงสลามน้ำอ่ะมัน ต้องใช้อะไรถึงจะ
หนูลืมแล้วว่าข้างหน้าคืออะไร
หมายถึงอะไร
เกิดอะไรขึ้น คือโลกอีกแห่งหนึ่งเหรอ
ก็โลกแรกเราเดินเข้ามาไง
หนูจำไม่ได้ โทษที
ประกอบฟูดเต็มเลยมันมีทุกที่ไง
กบก็คือติดอันดับผลไม้ที่หาง่ายที่สุด ระวังโดนตีนเหยียบนะ โดนหนามเหยียบดิบอกว่าตีนเหยียบ
เออคือทางกลับ
แน่ใจนะ ไอ้ถ้านอน
น่าจะใช่
น่าจะ
ใช่น่าจะใช่ เอาโทรศัพท์พี่ไปชาร์จได้ด้วยนะ
เออต้องรอก่อน
โอ้
ถ้าสมมติเราหาทางกลับไม่เจอ
งานงอกสิครับ
<laughs> ตอบโคตรง่ายเลย
รู้สึกเข้าไปตรงนี้มันจะ เนี่ยมันจะมีสลามน้ำแถวนี้ป่ะ
ไม่มี
เครียดเลย
มั่นใจ500,000
เครียดเลยนะครับ
ทางกลับบ้าน หนูไม่อยากเชื่อเลยแถวนี้จะมีบูมสลาม ไปอัปเกรด jetpack แล้วก็จะได้สลามแก้วมา พี่ไอ้มีน้องคนนึงอ่ะไปถามพี่กันว่า พี่กันเอาสลามระเบิดกับสลามน้ำรวมกันนะแล้วมันก็จะอาจจะไม่มีระเบิดก็ได้นะครับ
แล้วปรากฏว่าเป็นไง
ไม่ได้เพราะพอดน้ำ
แล้วเอาผดไฟให้น้ำกินอ่ะเออน้ำมันไม่กิน โอ้มันยังเป็นเด็กดีเชื่อฟังพี่อยู่นี่หว่า
ผมอยากอยู่กับคุณพ่อครับ แต่เจ้าคงต้องไปแล้วล่ะ <laughs> อะไรนะครับ
มันได้ยินไม่มีอะไรไม่มีอะไร
โชคดีนะ
โอเคละถึงช่วงเวลาเสียง
นี่49 บาทเนี่ยโอ้โหรวยแล้ว เปิดของน้ำเร็วพี่เปิดของน้ำ
นี่ป่ะ
เออ ก็450น้ำเจ้าคงไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วล่ะ เดี๋ยวไอ้น้ำมันคงจะไม่ได้อยู่ที่นี่อีกแล้วล่ะ
ได้ พี่เป็นนักเก็บเงินในตำนานน้องเดี๋ยว
เต็ม แค่เราเอาไปทิ้งเลย9 บาทราคายังไม่ขึ้นยา
ช่างมัน
อ้าว พี่กันใช้จากดูนะว่าราคาขึ้นหรือไม่ขึ้น เอ้าเราจะให้มันยังไง ก็ถึงเฟ้อ มันกระโดดอย่างสูงเลย ที่จะยังมีเยื่อใย สรุปแล้วเราจะต้องเลี้ยงสลามน้ำไว้จริงๆเลย
จะได้แล้วเงินอ่ะอีกนิดเดียว ไปเก็บพอร์ตมาหน่อยนึงอ่ะพอร์ตตามพื้นมีเยอะแยะ
แต่หนูจริงๆเอาไปอัปเกรด jetpack แบบยังดีอีกมันคุ้มกว่าอีก
สลามน้ำมันออกราคาแพงอ่ะ
เราจะอึนสละ เพราะว่าเรายังไม่เคยมีสลามแกมมาอยากได้มันเป็นคู่ครอง
อย่า <laughs> อย่าแต่งงานกับสลามแกมมาเลย
หนูก็แต่
อย่าแฟนกับสลามแกมมาเลย
พวกหนูกำลังจะจูบหนูตายน้องติดแกมมามากเกินไป ที่จะยังมีเยื่อใยนี่11อันแล้วเอาไปได้ละมั้ง
มันน้อย
นะดูสลามชมพูไปเลี้ยงเหรอ
เปล่าเอาไปฆาตกรรม
อีกแล้ว เอะอะไรก็ฆาตกรรมฆาตกรรมเดี๋ยวเผยโยนพอร์ตเอาไปนี่งานงอกเลย
<laughs>
งานเริ่มงอกเพราะวัน เริ่มสปาวแล้วลามนางแสงเริ่มสปาวแล้ว ที่จะยังมีเยื่อใย รู้แล้วทำไม สลามชมพู ทำไมเกิดสลามเรืองแสงชมพูหนูว่าเพราะอะไร
เพราะ
เพราะสลามเรืองแสงไงตอนเช้าอ่ะมันออกผลเยอะไง เนี่ยแล้วสลามเรืองแสงพอเกิดมาปุ๊บ มันก็แตกเนี่ย และสลามชมพูที่ เราบอกจะไปฆาตกรรมเย้มันปลอดภัยแล้ว
รอข้างหน้าขี้เกียจ อ๋อโต เฮ้ย โยนผิดตัว